สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับ ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ MAZDA สอง ครับ รุ่น ห้า ประตูครับผม คันนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ ครับผม เครื่อง หนึ่งจุดสาม เบนซินครับ เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ โรงงานได้เลยนะครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถนะครับคุณลูกค้าใหม่มากครับผม มือเดียวออกห้างครับ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ไฟหน้า Daylight แอล อี ดี ครับ รุ่น Minor Change นะครับผมคันนี้ สีสันสวยงามครับ ไม่มีริ้วรอยเลยครับผม เงาฉ่ำทุกชิ้นแน่นอนครับ สีขาวมุกนะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับ มาพร้อมกับระบบถอยหลังนะครับผม เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ กล้องมองหลังด้วยครับ อำนวยความสะดวกในการจอดเลยครับคันนี้ สีสันสวยงามทุกชิ้นครับ มาพร้อมกับยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆ แน่นๆ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลครับ ไม่ต้องเปลี่ยนครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมภายในกันต่อเลยนะครับ บอกก่อนเลยนะครับ คุณลูกค้าภายในคันนี้เลยนะครับ ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มเลยครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ครับ ระบบ cruise control ครับ ระบบคำสั่งเสียงครับผม ระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับ ปุ่มสตาร์ทครับ อะไรได้ครับผม แอร์ดิจิตอลครับ จอ ดี วี ดี ครับ จอสัมผัสครับ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ครับ ได้หมดเลยครับผม และที่สำคัญครับ ใช้น้อยมากครับ หนึ่งหมื่นหกร้อย กว่ากิโลเองครับผม ไม่แท้ครับผม โอเคครับ และภายในเบาะนะครับผม ใหม่มากครับผม แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับ โอเคครับ มาชมเบาะหลังกันเลยนะครับ บอกได้คำเดียวเลยครับ คุณลูกค้า สภาพน้องๆป้ายแดงเลยครับ ไม่มีขาด ไม่มีริ้วรอยเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังกันนะครับ โอเคครับท้ายรถนะครับคุณลูกค้ากว้างมากครับผม เดิมๆเลยครับอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบครับผม และที่สำคัญนะครับผมรับประกันเลยครับไม่เคยชนครับ หัวน็อตไม่เคยขยับครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะครับ โอเคครับมาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ ใหม่มากครับผม มีเครื่องติดอยู่นะครับเงียบมากครับ เดิมๆโรงงานจากศูนย์เลยครับคันนี้ไม่ใช้น้อยครับหนึ่งหมื่นกว่ากิโลเองครับผม และที่สำคัญนะครับผมรับประกันเลยครับไม่เคยชนครับ เดิมๆโรงงานเลยครับคันนี้ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม หากขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนบอกผมได้เลยนะครับผมยินดีแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม